นั่นจะไม่เกิดขึ้น
ในการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะมักจะมีม้ามืดเสมอ หลินเฟิงอาจเป็นหนึ่งในนั้น
มาดื่มกันเถอะ ไชโย 63 64 ในที่สุดคนสุดท้ายก็ออกมาแล้ว การเลือกการต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้น ตื่นเต้นมาก
ยินดีกับทุกคนด้วยที่ผ่านเข้ารอบนี้ ตอนนี้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าและแสดงกุญแจหยกจัดอันดับของพวกเจ้าให้ทุกคนเห็น
ผู้ถือครองกุญแจอันดับ1และ2อยู่ที่ไหน
พวกเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่ม8ยอดฝีมือ
พวกเขาอยู่นั่น
หลินเฟิงเหรอ ที่อยู่ในขั้นที่5ขอบเขตลมปราณยุทธเท่านั้นน่ะเหรอ คนโชคดีอย่างเขาได้กุญแจหยกอันดับหนึ่ง
ทูตคนที่3ของแคว้นวายุสวรรค์อยู่ที่อันดับ58ที่6จากท้าย
ดูถูกกันอย่างโจ่งแจ้ง เรียกข้าว่าที่6จากท้าย ไอ้ขยะ ถ้าเจ้ากล้าพอ ก็เลือกข้าเป็นคู่ต่อสู้คนแรกของเจ้า เอาล่ะ การแข่งขันใหญ่รอบที่3ของเขตหิมะกำลังจะเริ่มขึ้น ขอเตือนพวกเจ้าทุกคนอีกครั้ง การยืนอยู่บนสังเวียนนี้ก็ถือเป็นเกียรติแล้ว แม้ว่าเจ้าจะไม่รับอันดับสูง เจ้าก็จะยังคงได้รับรางวัลจากตำหนักเทพ ดังนั้นจงมุ่งมั่นเพื่ออันดับที่ดี หากเจ้าทำไม่ได้ ก็ขอให้รอดชีวิต เพราะผู้ตายจะไม่มีโอกาสได้รับรางวัลใดๆ
ถูกต้อง การยืนอยู่บนสังเวียนนี้เป็นเกียรติในตัวเอง และเกียรตินั้นสมควรได้รับการยอมรับ ตราบเท่าที่เจ้ามีชีวิตอยู่ เจ้าจะได้รับรางวัลจากตำหนักเทพ
ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งอันดับสุดท้ายของเจ้าสูงเท่าไหร่ เจ้าก็จะได้รับพรมากขึ้นเท่านั้น เอาละ เริ่มกันเลย หลินเฟิง ก้าวไปข้างหน้า ที่เหลือยืนอยู่ข้างๆ ในเมื่อเจ้าถือกุญแจหยกอันดับหนึ่ง เจ้าสามารถเลือกคู่ต่อสู้ของเจ้าจากใครก็ได้ที่อยู่นอก10อันดับแรก เขาอยู่แค่ขั้นที่5ของขอบเขตลมปราณยุทธเท่านั้นหรอ
เลือกข้าสิ ข้าเอาชนะเขาได้แน่นอน เฮ้อ ข้าถูกดูถูกเพียงเพราะว่าข้าอยู่อันดับหนึ่งสินะ มองดีๆล่ะ ในเมื่อเจ้ากระตือรือร้นที่จะสู้ขนาดนี้ ก็เข้ามาเลย
เจ้ากำลังรนหาที่ตาย ขยะก็คือขยะเสมอ การต่อสู้ของลูกผู้ชายจะเผยตัวตนที่แท้จริงของเจ้าออกมา
ท่านผู้อาวุโสเสวียบูชาง เราเริ่มได้เลยไหม
ไม่ต้องถามข้าหรอก พอพวกเจ้าทั้งสองขึ้นสังเวียน การต่อสู้ก็เริ่มขึ้น
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ